กับผมนายเจษฎา จิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันจังหวัดนราธิวาสพบผู้ป่วยคุณ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชอย่างผิดกฎหมายโดยเด็ดขาด เพื่อป้องกันการระบาดในระลอก
ลินโสพลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส นายแพทย์วิชัยวิเชียรวัฒน์ตู้เดินความดันลบสำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วยห้องคลีนรูม
มาเข้าห้องนี้เลยนะอาจารย์นะ
แล้วก็เข้าสู่ห้องนี้ ก็ไม่ได้ ยังโอเค
ใช่ค่ะก็ให้ไป
ผู้ว่ากล่าวถวายสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ว่าเราก็เป็นห่วงว่าจะเป็นแบบอิตาลีสองท่านผู้ตรวจก็สั่งการนะฮะ
สักครู่
โอเค
วันนี้ได้ดูข่าวในพระราชสำนักใช่ไหมครับ บาลนราธิวาสราชนครินทร์และโรงพยาบาลสุไหงโกลกเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วย ทางนราธิวาสเรียนเชิญครับ
เดี๋ยว วันนี้จะไปประชุมที่